สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ มาดูกล่อง Power Box งบประมาณ 4,700 บาท ได้ Power Box 1 ใบ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหลอดไฟ 1 หลอดพร้อมสาย 4 เมตรมีปิดเปิด หัว ช่องแจ็คมาจากโรงงาน เครื่องชาร์จไฟบ้านสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียม 14.6 โวลต์ 10 แอมป์ ตัวนี้มาดูรายละเอียดตัวกล่อง กล่องสีฟ้าปิดเปิด ระบบกับ USB แยก ด้านข้างสำหรับ อุปกรณ์แบบคีบพัดลม 12 โวลต์ มาต่อได้เลยนะครับ ภายในก็จะมีสายไฟแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้หุ้มด้วยท่อหด ขนาด 25 แอมป์ ตัวนี้แบต 25 แอมป์ สายไฟครับผมแล้วก็เป็นกล่องกันกระแทกครับมีรองด้วยฟองน้ำ มาดูช่องการใช้งาน ช่อง 12 โวลต์เปิดสวิตช์ ทุกอย่างติดครับผม สวิตช์ด้านนี้คือคุมหน้าจอ ช่องแจ็คช่องอเนกประสงค์ในรถยนต์อุปกรณ์ที่ใช้กับรถยนต์ได้ จะใช้กับกล่องได้ทั้งหมด ขนาดมี2ช่องช่องแจ็ค DC 12 โวลต์สำหรับเสียบหลอดไฟมี2ช่อง สวิตช์ฝั่งนี้ควบคุม USB กับช่องแจ็คช่องนี้ ตอนนี้มันจะไม่ติดพอเราเปิดแล้วมันติด แยกกันสมมติว่าเราใช้ช่องนี้เราเสียบเลยหลอดไฟสว่างๆเลยครับ9 วัตต์สาย 4 เมตร ท่องเที่ยวนอนป่านอนเขาสบายครับผมเหมาะกับ 1-2 คืนตัวนี้ แต่ถ้าเรา ยังไม่ได้ชาร์จมือถือฝั่งนี้ปิด มาใช้สวิตช์ฝั่งนี้เอาเหมือนกันเปิดได้ ครับผมสวิตช์แยก2ตัว USB ขนาด 2.4 แอมป์ หน้าจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ บอกอุณหภูมิ ครับผม แล้วก็ปุ่มปิด กันแสงรบกวนเวลากลางคืน ปิดได้ ประมาณนี้ครับผมตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3-4 โลเองนะครับไม่หนัก 25 แอมป์เหมาะกับคนเที่ยว1คืน ทั้งชุดหลอดไฟ1หลอด กล่อง hard case แบตลิเธียมฟอสเฟต 25 แอมป์อุปกรณ์ต่างๆเครื่องชาร์จไฟบ้าน1ตัว 4,700 บาท ราคาเบาสบายๆแบตก็ กล่องสวยครับผมดูนะ ยกมือเดียวเลยสบายๆ สะดวกใช้งานง่าย ไม่เกะกะ รถเก๋ง สบายๆครับผม ตัวนี้ ก็แข็งแรงระดับหนึ่งครับ ดีไซน์ แจ็ค2 USB มี 4 ช่อง เพราะ 1 ช่อง 1 ตัวมี 2 ช่อง นี่ 2.4 แอมป์บนล่าง 2.4 แอมป์บนล่าง ช่องเหมือนในรถยนต์ รถยนต์ทุกคันก็จะมีช่องแบบนี้ 2 ช่อง เหมือนกัน อุปกรณ์ที่ใช้รถใช้ได้หมด พัดลม 12 โวลต์ เอามาใช้ได้เลย หุงข้าว ก็ได้นะ แต่ถ้าคนต้องการทานข้าว หม้อขนาด 1 ลิตร 12 โวลต์ ก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป ก็มาเสียบก็ใช้ได้ สนใจก็ Facebook รุ่งเรืองทรัพย์บุญส่ง กับถ้าเพจก็กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY ครับผม เบอร์โทร 0972387168 ฝากไว้ด้วยนะครับ 1 ชุด 4,700 บาท ทั้งชุดเลยมีเครื่องชาร์จหลอดไฟให้ เหมาะสำหรับกางเต็นท์ครับผม กิจกรรมกลางแจ้ง เอาจริงๆแล้วหลอดไฟสว่างมากครับเนี่ย อันนี้ประมาณ 1 ทุ่มกว่า มีที่ห้อย สาย 4 เมตร มีปิดเปิดตรงนี้ โอเคครับผม